ซื้อกระสุนก่อน กระสุนไงวะโอเคเลข7นะครับ โอ้ด่านนี้มันด่านคลาสสิกนะครับผมด่านนี้เกิดเราเดินมาตรงนี้จะมีลิฟต์ จำไม่ผิดนะ โอเค มาดูกันว่า โอ้โหน่าคิดถึง tunnel ไหนวะเพื่อน ลิฟต์นี่เปล่าวะ โอ้เพื่อนที่เป็นบอทฆ่าได้นะครับ เอ๊ะมัน ยังไงวะกดนี่เหรอ โอ้ต้องกดแล้วก็เดินแบบ ครับอันนี้เรามาที่ตรงไหนวะ หลงทางนะครับ แต่ว่าถ้าผมจำไม่ผิด เราต้องเข้าไปที่ด้านในตรงนี้นะ ไม่ใช่เพื่อนนี่หว่า เฮ้ย ไม่แหละแจ็ค ทำไมเสียงมันดังจังวะ เดี๋ยวผมลดเสียงแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคผมลดเสียงเสร็จละ เรามาดูบอทกันนะผม บอท ตอนนี้ ยูรินะผมยูริ เฮ้ยเราดูคนนี้ดีกว่า ไอ้นี่นี่ โอ้โหติดบั๊กลิฟต์ครับนี่มันบั๊กคลาสสิกนะครับผม บั๊กคลาสสิกนี่โอ้โหเป็นมาตั้งแต่สมัยก่อนนะบั๊กนี้ ยังอยู่นะครับบั๊กนี้ไม่เคยแก้นะครับบั๊กบอท ติดลิฟต์ พยายามมาดูคนนี้ครับ เฟอร์กัสนะครับผมเฟอร์กัสเดินมา ว่ายังไง อันนั้นยังติดอยู่ที่เดิมครับ เฟอร์กัสว่าไงเฟอร์กัสเดินมา นี่ครับห้องตัวประกัน
Let's go.
โอเคครับ let's go
Let's go.
เฟอร์กัส แบบพยายามช่วยตัวประกันออกไปจากห้องของโจรให้หมดนะครับผม เพื่อนมาเลยเพื่อนสวย
Okay, let's go. Let's get the hell out of here.
เฮ้ยอย่าเดินมาทางนี้เพื่อนตัวประกันมันออกมาไม่ได้โอ้ my god มันออกมาได้เปล่าวะ อ้าว แล้วติดอะไรอะเพื่อน ติดอะไรอะ แล้วตัวประกัน แล้วเพื่อน มึงไม่สนตัวประกันเลยเหรอ โอเคมาดูฝั่งโจรเฮ้ยเหมือนเจอ ครับเหมือนเจอ ครับ วอลลี่กับเฟอร์กัสเจอกัน แล้วเกิดการยิงปะทะกันเกิดขึ้นแล้วเฟอร์กัสตายไปครับ เวลลี่มาครับวอลลี่มา เวลลี่ เหมือนจะยังไม่รู้ว่ามี บอทติดอยู่ตรงนี้นะผม กดอะไรได้บ้างวะ เพลงทีม อะไรอะ QR เอ๊ะเรารอไปแล้วครับรอไป รอไป สักทีเถอะเพื่อน โอเคครับเดี๋ยวผมรอบนี้ผมจะใช้เป็นในส่วนของ นี่มัน นี่ครับปืนคลาสสิก เอาเพื่อน โอ้โหเพื่อน เพื่อนว่าไงเพื่อน ทันเน่าไหนวะเพื่อน เฮ้ยโอ้โหไอ้นี่ไอ้นั่นใช้โล่เพื่อนเราใช้โล่ว่ะ เวอร์ชันนี้ยังมีโล่นะครับผมเนี่ยโอ้โหนี่มันของดี ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายสองครับตายสองรอบนี้บอกเลยว่าผมมาแค่นั้นแหละอุ้ย AK มีใครไหมครับมีใครไหมว่าเฮ้ยเจอ ตายครับตายเรียบร้อย บอกเลย เฮ้ย โอ้โห ยังไม่คุ้นชินกับเมาส์นะครับผม เมาส์นี่มันช่าง เลื่อนเร็วเหลือเกินครับ
Okay, let's go.
เฮ้ยเพื่อนมึงพาบอทออกไปดีๆนะเพื่อนนะ
Okay, let's go.
มีอะไรหรือเปล่า อ๋อฆ่าได้หมด นะนะครับ easy easy ครับบอกเลย เอาซื้อกระสุนผิด มีเพื่อนใช้โล่ เพื่อนใช้โล่ ครับดูโล่ ผมว่าเคาน์เตอร์สมัยใหม่น่าจะมีโล่อย่างนี้ก็ดีนะผมว่า ทำไมเขาไม่มีโล่วะโกงไปหรือเปล่า ผมจะลองไปทางนี้เนาะผมจำไม่ได้ว่าทางนี้มัน ไปไหนอะ ไปทางเดียวกันหรือเปล่า ไม่ได้ติ๊กไฟฉายไว้นะครับ
Anyone see him? There's nobody home. Alley. Clear.
มีหรือเปล่า มันจะมาฐานเขานะครับผม ฐานด้านหลังหรือเปล่า เฮ้ย โอ้คนมันก็เนียนเกินนะบางทีนะผมสังเกตไม่ค่อยเห็น จะลองเข้าทางนี้ดูครับ สวัสดีเพื่อน สวัสดี สวัสดีสวัสดีสวัสดี สวัสดีเพื่อน What the fuck
Okay, let's go. Let's get the hell out of here.
มันยิงเพื่อนได้หรือเปล่าวะ ยิงได้เปล่า เปิดไม่ได้
Get me out of here. Okay, let's go.
โอเคเพื่อน เดี๋ยวฉันจะพาพวกนายออกไปเอง ตามมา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  เอาไปไหนอีกสองคนวะ ตามมาตามมา อ้าวฆ่าได้ อ้าวแล้วนั่นตายไงวะน่ะ What โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเล่นด่านนี้กันบ้างนะครับผมด่านนี้เป็นอีกด่านคลาสสิกนะครับก็คือเราจะเล่นเป็น VIP แล้วเราจะต้องหาทาง ออกจากที่นี่ได้มันก็จะมีฮอ เราต้องขึ้นฮอให้ได้นะครับด่านนี้ มันก็จะมีพวก ผู้ก่อการร้ายมาขัดขวางแล้ว เสียงแม่งอยู่ไหนวะเสียงมัน อยู่บนหัว โอเคครับกระสุนเรามีจำกัดนะครับกระสุนเรามีแค่2แม็ก ทิ้งได้ไหมทิ้งไม่ได้ด้วยครับ PP ทิ้งของไม่ได้เจริญละ ผมจำไม่ได้ว่า มันไปทางไหนนะผม แต่น่าจะทางนี้แหละ เฮ้ยใครวะ โอ้ยโจรปะเนี่ยโอ้โจรครับ เอามันเพื่อน สวย เครื่องบินอยู่น่าจะอยู่ฝั่งนี้ นะครับเครื่องบิน เจอหรือเปล่า ไม่เจอครับ เฮ้ยใครยิง ชนะครับผมเรียบร้อย